สวัสดีค่ะ วันนี้มีเกมมือถืออนิเมะยอดนิยมมาใหม่น่าเล่นนะคะ ภาพสวยในเดือนกันยายนปี 2025 นะคะ บอกเลยว่าทั้ง 10 อันดับนี้มีแต่อนิเมะยอดนิยมที่ทุกคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี และใครที่เป็นสายอนิเมะไม่ควรพลาดนะคะ ก็จะไปรับชมเนื้อหากันนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ อันดับหนึ่งกันเลยกับ My Hero Academia นะคะ เกมจากอนิเมะดัง ซึ่งบอกเลยว่าแฟนอนิเมะจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าก็ได้ดัดแปลงมาจากอนิเมะอย่าง My Hero Academia กันเลย ก็ได้เล่าเรื่องราวในโลกที่มนุษย์นะคะมีพลังพิเศษ จนทำให้มีพวกเหล่าวายร้ายและก็ฮีโร่นะคะออกมา อิซึคุ มิโดริยะ เด็กหนุ่มที่ไม่มีพลังพิเศษใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่นะคะในวันหนึ่งเขาก็ได้รับโอกาสเป็นผู้สืบทอดพลังของฮีโร่อันดับหนึ่ง และเส้นทางสู่การเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจึงได้เริ่มต้นขึ้น ทางด้านของระบบ gameplay นี้นะคะก็จะเป็นแนวกาชาสะสมตัวละครนะ แล้วก็จะมีเราตัวละครที่เป็นฝั่งฮีโร่ แล้วก็ฝั่งวายร้ายมาให้คนได้เล่นสะสมกัน โดยจะสามารถจัดทีมได้ถึง 3 คนในการปะทะกับอีกฝ่ายแบบ 3 ต่อ 3 นะคะ คนเล่นจึงสามารถเลือกเล่นตัวละครตัวโปรดที่ชื่นชอบกันได้เลย ใครที่ชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้ดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะคะ ต่อมาอันดับ 2 กับเกม Shadow Ninja Soul Reborn แน่นอนว่าตัวเกมนะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะนั่นเอง ภายในเกมนะคะจะนำเสนอการเล่นแบบเลื่อนด้านข้างนะคะ ที่ก็นำเสนอตัวละครมังงะในคลาสสิกโมเดล3มิติที่สวยงาม พร้อมกับทักษะและก็เอฟเฟกต์ที่เอกลักษณ์ เกมนี้นะคะก็จะเน้นที่เชิงกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ การต่อสู้ PVP แล้วก็มีรางวัลมากมายให้เล่น ซึ่งเกมเมอร์ท่านใดนะคะ ที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนารูโตะก็ไม่ควรพลาดนะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ อันดับ 3 Dragon Ball Gekishin Squadra แน่นอนว่าชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามาจากอนิเมะเรื่องใด ก็มาจากอนิเมะเรื่อง Dragon Ball นั่นเองค่ะ ใครที่เป็นแฟนเกมก็ไม่ควรพลาดนะ ไปฟังข้อมูลตัวเกมกันก่อนเลยค่ะ รูปแบบการเล่นในตัวเกมนี้นะคะ จะมาในสไตล์ MOBA ที่ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครต่างๆ จากแฟรนไชส์ Dragon Ball โดยจะแบ่งออกเป็นหน้าที่ต่างๆ ดังนี้ ก็คือ tank damage แล้วก็ technical นะคะ ซึ่งเป็นสายสนับสนุน Mix and Match กับเพื่อนในทีม 4 ต่อ 4 ให้กลายเป็นทีมที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เป้าหมายทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือจะต้องร่วมมือกันยึดจุดของฝั่งตรงข้าม เพื่อเป้าหมายในการชิงลูกแก้วมังกรกลับมาให้ได้ แล้วอย่างแอดมินนะคะ ชอบเรื่อง Dragon Ball มากๆ เล่นแล้วโคตรสนุกเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะ
One. So I could maybe take Boo.
อันดับต่อมานะคะกับอันดับ 4 Kaiju No 8 The Game เกมนี้เป็นเกมมือถือมาใหม่แนวอนิเมะล่าสุดเลยนะ ซึ่งรูปแบบการเล่นในตัวเกมนี้นะคะ จะมาในสไตล์ Turn Based RPG ที่ก็สร้างมาจากอนิเมะเรื่องดังในชื่อเดียวกันนี้เลยนะ ที่ก็ได้เปิดให้พวกเกมเมอร์นะคะ เล่นทั่วโลกมาแล้วได้ระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิก รูปแบบการเล่นนะคะ แล้วก็แอนิเมชันต่างๆนะ หน้าที่นะคะ หรือว่าภารกิจของเราก็คือต้องสะสมตัวละครจากอนิเมะเรื่องนี้นะ ซึ่งพัฒนาตัวละครเพิ่มระดับอาวุธ รวบรวมตัวละครที่ชื่นชอบมาสร้างทีมสุดแกร่งได้ และที่พลาดไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนต้องได้รับชม cutscene จากอนิเมะที่ได้ถูกนำมาใช้ให้ชมกันในเกมด้วย บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องไคจูนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ลองดาวน์โหลดเล่นกันค่ะ
叩き潰してやるわ。
อันดับที่ 5 นะคะ Jujutsu Reincarnation แล้วชื่อก็ได้เฉลยแล้วนะคะว่าตัวเกมนี้มาจากอนิเมะเรื่อง Jujutsu Kaisen นั่นเอง ภารกิจของทุกคนในตัวเกมนี้จะได้ท่องเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและก็การต่อสู้นะคะ ซึ่งเราจะได้สวมบทบาทเป็นจอมเวท ผู้ฝึกฝนทักษะจูจุสึอันทรงพลัง เพื่อที่จะต่อสู้กับพวกเราวิญญาณร้าย และก็สิ่งมีชีวิตต้องคำสาปอย่างดุเดือดนะคะ ก็นอกจากการต่อสู้แล้วนะคะ ตัวเกมยังจะให้ทุกคนได้สะสมพัฒนา แล้วก็ปรับแต่งตัวละครของเรานะคะ เพื่อสัมผัสประสบการณ์การผจญภัยอันน่าตื่นเต้น และที่ทุกคนพลาดไม่ได้นะคะ ก็คือระบบการจัดทีมตัวละครนะ ที่มีตัวละครจากเรื่องจูจูสึไคเซ็นมาให้เล่นเพียบเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะแอนิเมชันการต่อสู้บอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเป๊ะเหมือนกับอนิเมะมากๆ คิดว่าทุกคนที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นะคะ ก็ควรที่จะมีตัวเกมนี้กันไว้นะ ถ้าพูดถึงตัวเกมนี้จะทำให้นึกถึงสมัยก่อนมากๆเลยนะคะ กับเรื่อง Beyblade นั่นเอง แต่สำหรับตัวเกมนะคะจะมีชื่อว่า Acid Blade นะ ซึ่งก็เป็นเกมแนวแอคชั่นชวนเบเบ้สุดมันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแอดมินก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่นชอบการ์ตูนเรื่องเบเบ้มากๆ สมัยเด็กนะคะ ตื่นเช้ามานี่ต้องดูเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะ คิดว่าทุกคนที่อยู่วัยเดียวกันก็น่าจะคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาในฝั่งของตัวเกมกันบ้างนะคะ ก็จะให้ทุกคนได้บังคับลูกคางเบเบ้ด้วยตัวเอง ไปกด skill นะคะพุ่งชนใส่ศัตรูบูแบบเดือดๆและตัวเกมนั้นก็จะมีระบบยิบย่อยนะคะ อย่างระบบเสริมแกงอัปเกรด ระบบกาชา ระบบ mission ระบบร้านค้า โหมด adventure โหมด arena บอกเลยว่าโคตรจัดเต็มเลยนะคะ ใครคิดถึงอนิเมะเรื่องเบเบ้หรือว่าการ์ตูนเบเบ้ต้องมีกันแล้วดาวน์โหลดเลยไงคะ สำหรับอันดับ 7 นะคะ กับอนิเมะเรื่อง Sword Art Online ชื่อตัวเกมก็ชื่อเดียวกันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในอนิเมะขวัญใจแฟนๆ จากทั่วโลกมากๆนะ แล้วณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ตัวเกม Sword Art Online นี้นะคะ บอกเลยว่าจะมี 2 เวอร์ชันให้ทุกคนเล่นนะ แต่ภาคที่แอดมินแนะนำนะคะ ก็คือ Warren Showdown นะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์นะคะที่จะเล่าต่อจากอนิเมะภาค Underworld นะ โดยก็ได้เอ่ยถึงเกม VR ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Cross Edge ที่ออกแบบโดยนักเรียนมัธยมต้นอัจฉริยะ มีข่าวลือกันว่าคนเล่นนะคะ ต้องโดนสุ่มมาเจอกับคนเล่นที่เก่งกว่า แต่ก็จะสูญเสียความทรงจำหลังจากที่พ่ายแพ้ พร้อมกับการปรากฏตัวของชายในเสื้อฮู้ดคนที่เราคิริโตะนะคะคุ้นเคยกันอีกด้วย พร้อมกับการปรากฏตัวของศัตรูที่มาจาก Underworld พวกคิริโตะนะคะก็เลยได้เข้าไปเล่นในเกมนั้น เพื่อตรวจสอบข่าวลือในเกมนั่นเองค่ะ ก็รูปแบบการเล่นจะเป็นในสไตล์แอคชั่นนะคะ แล้วก็พวกระบบกาชาการอัปเกรดต่างๆนั่นเอง ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่อง Sword Art ไม่ควรพลาดดาวน์โหลดเล่นกันนะคะ เกม8กันนะคะ Grand Summoners เกมนี้บอกเลยว่าจะเหมาะอย่างมากนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมในสไตล์ JRPG หรือว่าเกมแนว RPG ในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เพราะนี่ก็คือเกมที่ให้อารมณ์การเล่นแบบนั้นเลย อันที่จริงนะคะต้องบอกว่าย่อทุกอย่างของเกม JRPG แบบคอนโซลและเอามาเล่นกันในฟรีๆในมือถือก็ว่าได้นะด้านรูปแบบการเล่นนะคะ จะเป็นแบบตะลุยด่านนะ โดยก็สามารถตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆ โดยความน่าสนใจของเกมนั้นก็คือ เรื่องของเนื้อเรื่องและก็ระบบเกมที่ทำออกมาได้นุ่มลึก มากกว่าเกมมือถือแนวเดียวกันปกติค่ะ โดยตัวละครเกมนี้นะคะจะมีการโจมตีกันเอง แล้วก็รอให้ผู้เล่นนะคะได้กดใช้ skill ในการโจมตีศัตรู โดย skill ก็จะมีการแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือ skill เรียกใช้แล้วก็กับ skill ท่าไม้ตายนั่นเองค่ะ ชอบเกมแนวสไตล์ JRPG ดาวน์โหลดเล่นกันนะคะ อันดับ 9 Ultimate Swordsman แล้วก็มาถึงกับอนิเมะนะคะที่ทั่วบ้านทั่วเมืองหรือว่าทั่วโลกต้องรู้จักนะคะกับ Demon Slayer ที่แอดมินก็ได้คัดตัวเกมนี้นะคะมาให้สำหรับแฟนอนิเมะโดยเฉพาะเลยนะ โดยที่ตัวเกมได้ผสมผสานเรื่องราว Hashira Training Arc นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเกมเลยก็ว่าได้ บอกเลยว่าตัวเกมนี้มีความสมจริง 100%นะคะ ว่าได้อ้างอิงเนื้อเรื่องนะคะจากอนิเมะเช่นเดียวกับในอนิเมะต้นฉบับกันเลยทันจิโร่นะคะก็ได้เติบโตขึ้นผ่านการต่อสู้ปราบปีศาจด้านตัว gameplay หรือว่ารูปแบบการเล่นนะคะ ทุกคนต้องรวบรวมเพื่อนร่วมทีมจากตั้งทีมกองกำลังนักล่าปีศาจนะคะ เพื่อไปต่อสู้กับพวกเหล่าปีศาจแต่บอกเลยว่าตัวเกมนะคะทำออกมาได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉากหลังนะคะ สถานที่ต่างๆ อย่างอาซากุสะนะคะดรัมเฮาส์ภูเขาแมงมุมคฤหาสน์ผีเสื้อแล้วก็อีกมากมายค่ะเมื่อท่านใดที่ติดตามเรื่องราวของอนิเมะDemon Slayer นะคะไม่ควรพลาดดาวน์โหลดเล่นกันค่ะ ก็อันดับสุดท้ายนะคะ อาจจะแตกต่างจาก 9 เกมก่อนหน้านี้นะ เกมก็มีชื่อว่า Age Craft นะคะ อันนี้แอดมินก็จะมานำเสนอนะคะกับการ์ตูนในตำนานอย่าง Tom and Jerry นั่นเอง ที่ก็เป็นแนว roguelite shoot 'em up นะคะ ที่ให้เราได้บังคับนักบินมือฉมังขับเครื่องบินนะคะ ยิงถล่มเหล่าศัตรูแห่งฝันร้ายเพื่อกอบกู้อาณาจักรคลาวเดียด้านกราฟิกนั้นก็มาในสไตล์ 2 มิตินะคะการ์ตูนยุค 1930 กันเลยนะ ที่แอดเน้นไปด้วยเสน่ห์และก็กาลเวลาค่ะ gameplay ก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ทุกคนตะลุยยิงแนวตั้งสุดมันที่มาพร้อมด้วยลูกเล่นดูกระสุนนะคะศัตรูมาปล่อย skill สุดรุนแรงได้ ก็จะมีตัวละครอย่างทอมแอนเจอรี่นะคะ มาร่วมในตัวเกมนี้ด้วยนะ บอกเลยว่าเครื่องบินนะคะทอมแอนเจอรี่น่ารักมากๆแถมตัวเกมก็ยังคอยแจกของกันแบบจัดเต็มอีกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตัวเกมมีโหมด co-op ที่สามารถชวนเพื่อนมาตั้งตี้ดูโอเพื่อผ่านด่านสุดท้ายได้ด้วยนะคะ อาจจะแตกต่างจาก9อันดับก่อนหน้านี้ แต่บอกเลยว่าให้ความรู้สึกเหมือนเราดูอนิเมะเก่าๆนะคะการ์ตูนเก่าๆมากๆเลย ก็ใครที่ชอบนะคะดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะทั้ง 10 อันดับอนิเมะนะ บอกเลยว่าทั้ง 10 อันดับก็จะมีอนิเมะที่ไม่เหมือนกันแอดมินคัดมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลยค่ะ บอกแอดมินหน่อยนะคะว่าชอบเกมไหนหรือว่าชอบอนิเมะเรื่องใดกันบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ส่วนตัวแอดมินทั้ง 10 อันดับเนี้ยคือแบบว่าเป็นอนิเมะในวัยเด็กมากๆและณปัจจุบันนะคะ คิดถึงมากๆก็เลยย้อนกลับไปดูหลายเรื่องมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นเหมือนแอดมินกันบ้างคะก็พูดคุยกันได้นะเอาละค่ะหากทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของแอดมินแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ